หน่วยอากาศ ภาษาอังกฤษ Weather เรื่อง ลักษณะของอากาศ ห้องเรียนครูจ๋า ชั้นอนุบาลปีที่สามทับสี่ สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ ครูจ๋าจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับหน่วยอากาศนะคะ สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เราจะเรียนหน่วยอากาศ วันนี้ครูจ๋าจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับลักษณะของอากาศค่ะ ลักษณะอากาศก็มีอยู่สองอย่างด้วยกันนะคะเด็กๆ อย่างที่หนึ่งก็คือ อากาศดี หรืออากาศบริสุทธิ์ อากาศเหล่านี้อยู่ตรงไหนบ้าง อาจจะอยู่บริเวณสนาม ใต้ต้นไม้ใหญ่ อากาศดี จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น ไม่มีกลิ่น และไม่สามารถมองเห็นได้ ไม่มีสี อากาศเหล่านี้จะอยู่บริเวณรอบๆตัวเราค่ะเด็กๆ อย่างที่สอง ลักษณะของอากาศ อากาศไงคะ อากาศเสีย หรืออากาศไม่บริสุทธิ์นะคะเด็กๆ อากาศไม่บริสุทธิ์ เราสามารถมองเห็นได้ค่ะเด็กๆ เช่น ควันดำของรถยนต์ ควันดำจากโรงงาน แล้วอากาศเสียหรืออากาศเป็นพิษเนี่ย มีกลิ่นเหม็น ฉุน และอาจจะทำให้เด็กๆเป็นยังไงคะ หายใจไม่ออกค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆยังจำได้ไหม ว่าอากาศดีหรืออากาศบริสุทธิ์ เป็นยังไง คุณครูสอนบ้าสอนแล้วนะคะ อากาศดีหรืออากาศบริสุทธิ์จะไม่มีสี ไม่มีรสชาติ และไม่มีกลิ่นนะคะเด็กๆ เป็นอากาศที่อยู่รอบๆตัวเรา เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นต่อชีวิตนะคะ ของเราทั้งของคนและสัตว์ค่ะเด็กๆ ส่วนอากาศเป็นพิษ เราสามารถมองเห็นได้นะคะ เช่นควันดำ มีกลิ่น กลิ่นเหม็น กลิ่นฉุน และเมื่อเด็กๆได้รับอากาศที่เป็นพิษ หรืออากาศไม่บริสุทธิ์ จะทำให้เด็กๆหายใจไม่ออกค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาทำกิจกรรมท้ายบทเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆ กิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้นะคะ ครูจ๋าจะถามเด็กๆ อากาศ ลักษณะของอากาศที่ดีและบริสุทธิ์ ที่เด็กๆพบ อยู่ที่ไหนบ้าง ให้เด็กๆอัดคลิป และส่งมา ส่งคำตอบมาคนละ สอง สองอย่างนะคะ ข้อสอง อากาศที่เป็นพิษ เด็กๆเคยพบ ที่ไหนบ้างนะคะ ให้เด็กๆอัดคลิปและตอบคำถามบอกคุณครูมาคนละสองอย่างเหมือนกันค่ะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูจ๋าลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย